นิดนึง นะครับ มองว่าราศีวันนี้เราเป็นยังไงตาเราเป็นยังไงมีพลังไหมลุยได้ไหมนะครับ วันนี้จะออกไปเจอปัญหาไหมถ้าเราตื่นมาปุ๊บหน้าหมองคล้ำดำเลยนี่ก็วันนั้นก็เตรียมใจนิดนึงนะครับ ว่าไปคุยอะไรก็มักจะไม่ไม่ประสบความสำเร็จในวันนั้น แต่เราตื่นมาปุ๊บเฮ้ยหน้าวันนี้ดูเฮ้ยสดใสดูเปล่งประกายอันนั้นก็ลุยครับ แต่เรื่องของโงเ่เฮงอะครับศาสตร์ผมเนี่ยครับผม
ตาขาวดูยังไงครับ
ตาขาวโอ้เล็กไปครับมองไม่เห็นนะครับตอนนี้แต่ว่าหน้าซีดไปหน่อย เรื่องสุขภาพเรื่องอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้มันแต่ว่าอืมไม่ไม่ค่อยดีนะครับ ก็ต้องปรับดูอันนี้เป็นเรื่องของฮวงจุ้ยบ้านที่เราอยู่ นะครับ แต่ของ <laughs> ของพี่โอเคหน้าผากกว้างหน้าผากสวยคิ้วก็เข้มนะครับก็ดีครับช่วงช่วงนี้ก็น่าจะอยู่ในช่วงประมาณนี้ก็ดีนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ช่วงตาเนี่ยนะครับคือคือหลักหลักวิชาผมเนี่ยนะครับ เราจะไม่แนะนำให้ทำเรื่องศัลยกรรมอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ต้องบอกตรงๆนะครับ เพราะทำศัลยกรรมมันไม่ได้เชิช่วยให้ดีขึ้น <laughs> มันอาจจะทำให้แย่ลงด้วยซ้ำนะครับเนาะทั้งห้อง <laughs> คือคือฉีดนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับเนาะอ่าปรับเรื่องผิวเรื่องผิวนี่ได้นะครับ เรื่องผิวไม่ไม่ไม่เกี่ยงนะครับ คือทำได้หมดเลยทำได้ แต่ว่าการจะไปทำจมูกเสริมจมูกให้มันดูโง่เฮงดี การเสริมปากการเสริมตาการเปลี่ยนตาอะไรเงี้ยครับอันเนี้ยไม่แนะนำแต่ว่าถ้าทำไปแล้วก็ตามสภาพนะครับ ไม่เป็นไรเนาะแต่มีอย่างเดียวที่เปลี่ยนได้เลยนะครับ ในเรื่องของโง่เฮงคือเรื่องของพลังตา เนาะเพราะงั้นสำคัญนะหกปีเนี่ยพลังตาก็คือเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของที่นอน ต้องดูทิศทางนอนให้มันดีเพราะงั้นเพราะเวลาเรานอนก็คือการเราเราชาร์จตัวเองครับในทุกๆวัน นะถ้าเราแบตไม่พอมันก็ออกมาทางตาเลยครับว่าเอ้ยมันไม่ไหวอะนะครับเพราะงั้นบางทีนอนสี่ชั่วโมงแต่ถ้านอนในจุดที่ดีทิศที่ดีเนี่ยมันก็มีพลังออกไปลุยได้ นะครับแต่ถ้านอนในแปดชั่วโมงในทิศที่มันไม่ดีมันก็ตื่นมามันก็เพลียเหมือนเดิมเมื่อยเหมือนเดิม นะครับเนาะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆครับ ตื่นเช้ามาให้กำลังใจตัวเองเราทำได้เราอะไรเงี้ยเราเก่งแล้วอะไรเงี้ยนี่คือเรื่องของสามารถเพิ่มให้ตาเรามีพลังขึ้นมาได้เหมือนกันครับผม นอนที่ไหนคือดีตอนนี้ห้ามทิศเหนืออย่างเดียวครับตอนนี้ห้ามห้ามทิศเหนือก่อนแต่ทิศที่ดีที่เหลือเนี่ยบางทีมันพูดยากคือเรื่องของฮวงจุ้ยมันจะละเอียดอ่อนนิดนึงครับเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดผมแนะนำเฮ้ยไปนอนที่นี้นะ นอนที่นั่นน่ะดีจริงครับหลับดีจริงแต่เราไปนอนทับจุดไม่ดี เพราะจุดไม่ดีกับทิศไม่ดีมันไม่เหมือนกันไงครับทิศทิศอาจจะนอนดีแล้วแต่ไปนอนทับจุดไม่ดีอย่างเงี้ยมันทำให้สุขภาพภายในแย่ขึ้นมาได้เหมือนกันมันต้องไปดูเคส by เคสครับต้องไปดูที่นั้นจริงๆอะไรเงี้ยแต่มันแนะนำแนะนำยากแต่ว่าคือแนะนำที่ไม่แนะนำเลยก็คือทิศเหนือ
ถึงถึงปีไหนครับ
ห้ามหันหัวไปทิศเหนือครับ
ที่หนึ่งถึงปีไหนครับ
ยี่สิบปีเลยครับ ยี่สิบปีนี้เลยเพราะฮวงจุ้ยเปลี่ยนยี่สิบปีครั้งหนึ่งครับ อ่ายี่สิบปีครั้งหนึ่งเพราะงั้นก็ยุคนี้ก็ไม่แนะนำทิศเหนือเลยนะครับแค่นั้นเองนะครับเนาะที่เหลือต้องไปดูกันนะครับ แล้วก็อ่าตาเสร็จแล้วก็มาจมูกนะครับ จมูกเนาะเนี่ยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หกก็มาสี่หก สี่ห้า สี่หกก็จะช่วงเนินแก้ม นะครับใครมีแก้มช่วงนี้ก็ดี นะครับแล้วก็สี่ห้าอ่าสี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ นะครับ สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบเนี่ยนะครับสำคัญก็คือเรื่องของจมูก นะครับถ้าจะดูว่าคนไหนเงินกูหรือว่าเงินกู้ก็ดูที่จมูก นะ <laughs> ครับเราคุณคุณแม่ก็จะพูดอย่างนี้นะคุณแม่ก็จะเป็นคนที่ดูเรื่องโหงวเฮ้งมากนะครับก็นะครับถ้าจมูกเราเปิดในช่วงสี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ แนะนำว่าช่วงนั้นก็อย่าใช้จ่ายคือคือควรจะเก็บเงินไว้เยอะๆนะครับหรือแปลงเงินของเราเป็นทรัพย์สินแทนในช่วงปีนั้นๆนะครับเพราะปีนั้นมันจะมีเรื่องให้เราต้องเสียตังค์ นะครับสี่แปด สี่เก้า ห้าสิบถ้าเราเป็นคนที่จมูกเปิดนะครับหรือจมูกเล็ก เนาะนะครับตอนนั้นก็ต้องระวังนะครับสี่แปด สี่เก้า ห้าสิบนะครับแต่ถ้าเกิดคนเราที่จมูกเปิดปุ๊บเนี่ยสี่แปด สี่เก้า ห้าสิบเนี่ยมันก็มักจะมาคือคือโง่เฮงต้องบอกอย่างนี้ครับทุกคนจะมีจุดโง่เฮงที่เด่นและไม่เด่น ต่างกันแต่ทุกคนก็จะมีเหมือนกันหมดคือคุณก็จะมีจุดเด่นของคุณคุณก็จะมีจุดไม่เด่นของคุณเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าของเราเนี่ยตรงไหนเด่นตรงไหนไม่เด่นนะครับซึ่งคนส่วนมากถ้าเกิดเกิดถ้าเกิดจมูกเปิดนะครับสี่แปด สี่เก้า ห้าสิบไม่ดีถูกไหมครับมักจะมีเนินปากที่อิ่ม ตามมาช่วยรองรับก็คือห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้าเนี่ยก็มักจะสวยเพราะงั้นเราต้องพ้นสี่แปด สี่เก้า ห้าสิบไปให้ได้เพื่อที่จะไปรอจุดที่โง่เฮงดีในห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ นะครับเนาะเพราะงั้นก็มันจะเป็นแบบนี้ครับเพราะงั้นมันจะเป็นการสมดุลเนาะนะครับแล้วก็พอเสร็จปุ๊บเนี่ยหกสิบ หกสิบเอ็ดก็เป็นช่วงปาก เนาะปากรูปกระจับก็ดีนะครับปากเล็กก็ต้องกินเหยื่อเล็กๆทีละคำทีละคำถ้าคนปากเล็กแนะนำให้ทำธุรกิจที่มันเน้นเป็นเล็กๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่กินปลาใหญ่ไม่งั้นมันจะมีปัญหาได้นะครับเนาะสุดท้ายเราก็ลงมาที่คางบั้นปลายชีวิตคือที่คาง เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับแต่สำหรับบางท่านอาจจะใกล้แล้วนะครับเรื่องของคางเนี่ยนะครับถ้าอายุห้าสิบไปแล้วนะครับ อายุห้าสิบไปแล้วแนะนำ ให้มีเนื้อใต้คางนะครับเหนียง <laughs> ที่เราเรียกกันว่าเหนียงนะครับเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นหลักทรัพย์ของบั้นปลายชีวิตนะครับพออายุห้าสิบไปแล้วค่อยมีนะครับค่อยมีก็ได้ตอนนี้ตอนนี้อยากสวยก่อนก็เก็บไปก่อนนะครับก็ยังเก็บได้แต่พอห้าสิบแล้วต้องเริ่มปล่อยให้มันมีครับเนาะมันจะดีในช่วงนี้เพราะว่ามันเริ่มมาเดินช่วงคางแล้วครับเนาะแล้วพอเสร็จช่วงคางเสร็จปุ๊บเราก็กลับไปเป็นเด็กใหม่ครับแปดสิบสอง แปดสิบสามก็กลับมาช่วงหู เราจะเห็นว่าม่าอากงเราเริ่มงอแงเริ่มเป็นเหมือนเด็กเพราะท่านก็กลับวนมา สู่หูใหม่ นะครับอันนี้ก็เป็น ดวงเนาะดวงจีนแล้วก็โง่เฮงคร่าวๆนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้กลับไปใช้กับชีวิตของตัวเองเนาะนะครับฮะ บ่าเรามีคลาสเปิดเรียนสอนที่สองวันแล้วก็มีอีกวันหนึ่งเป็นเดือนนะครับก็ ใครสนใจสามารถติดต่อได้นะครับก็เดี๋ยวทางให้ติดต่อทางน้องแล้วก็ทางน้องติดต่อผมมาก็ได้เพราะนี่เรามาคุยกันแค่ชั่วโมงกว่าๆเองนะครับมันมีรายละเอียดอีกเยอะเนาะสมมุติว่าตายังไงใช่ไหมอ่าจมูกยังไงคิ้วยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับพวกนี้เรามีสอนหมดอ่าแล้วก็ดวงเนี่ยก็จะลงลึกไปเลยว่าใครเกิดปีนี้เป็นยังไงใครเกิดปีนี้นิสัยยังไงดึงมาใช้ยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเนี่ยมันจะต้องลงลึกนิดนึงนะครับแล้วก็เรื่องของโงเ่เฮงเนี่ยหนึ่งก็คือเราดูตัวเราก่อน ถูกไหมครับเราเรียนตรงนี้เรามาดูตัวเราก่อนว่าตัวเราช่วงนี้จะเป็นยังไงช่วงนี้เราต้องระวังไหมแล้วสองเนี่ยเราจะได้ไปดูให้คนอื่นได้ครับคนรอบข้างเราก็ได้อ่าพี่น้องญาติคนนู้นคนนี้อ่ะดวงจะเป็นยังไงบ้างเราจะได้เตือนอย่างน้อยเราได้ช่วยเขานะครับแล้วสุดท้ายเราจะได้ทำมาใช้กับธุรกิจเราด้วยคบค้าสมาคมกับคนนี้ดีไหมนะครับกับคนนู้นดีไหมคนนี้เรามองแล้วเอ้ยเรากับเขาจะเข้ากันได้ไหมเรื่องนี้ก็สามารถใช้ได้ นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับแล้วก็เฮงๆนะครับผมก็ผมส่วน part ผมก็จบเท่านี้เดี๋ยวสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับผมเจอกันนะครับผมปีปีหน้าเนาะ <laughs> แต่เป็นคลาสใหม่แล้วป้าจะพูดอะไรอีกไหมครับป้าเรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณมากครับผม
ครับขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ภานุวัฒน์ด้วยอาจารย์เตชินพันวิชาติกุลด้วยนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์วันนี้ถือว่ามาสี่ครั้งแล้วนะครับเชื่อว่ารุ่นหน้าเดี๋ยวมาอีกแน่นอนครับอาจารย์ภานุวัฒน์ครับ
แน่นอนค่ะ
โอเค
เป็น หลักสูตรที่เป็นคลาสที่คนเข้าเรียนเต็มห้อง
ถูกต้องครับคนสนใจเรียนมากกับหัวข้อนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตเชิญอาจารย์แม่ครับ
อย่างที่ใดบอกเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเรียนเชิญ director และอาจารย์แม่มอบของ
กับได้เพื่อครับ เดี๋ยวมอบของที่ระลึก ให้กับทางอาจารย์ภานุวัฒน์แล้วก็อาจารย์เตชิน
ได้ค่ะ เรียนเชิญถ่ายรูปด้วยค่ะ ไดเรียนเชิญตรงกลางเลยค่ะ รบกวนขยับมาตรงกลางนิดนึงนะคะ ขอขอขอขยับมาตรงกลางนิดนึง โอเคค่ะ ได้ โอเค ได้ ได้ค่ะ โอเคค่ะ ขอขอบคุณทาง เดี๋ยวถ่ายภาพรวมไหม ไม่ต้อง โอเคได้ค่ะ อย่างนั้นขอขอบคุณทางคุณซันแล้วก็ดร ขอบพระคุณมากๆนะคะ และเดี๋ยวรุ่นหกเจอกันนะคะ
อาจารย์อีกครั้งครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับวันนี้ถือว่าเราใช้เวลาคุ้มทุก session เลยนะครับหลายคนหลายดาวมาเพื่อ Star Check ด้วยเรา Star Check ก่อนครับวันนี้เบรกเดี๋ยว